ยินดีต้อนรับสู่ช่องนักรบไม้กระดก เปิด4ความเห็นบันทึกถ้อยคำศาสตราจารย์นะครับสุรพลพยานคนสำคัญในคดียุบพรรคก้าวไกลก็ต้องบอกว่าวันนี้นะครับพรรคก้าวไกลก็พยายามที่จะต่อสู้ในคดีของการยุบพรรคก้าวไกลซึ่งแน่นอนครับคนที่ไม่ชอบพรรคก้าวไกลก็มาบอกว่าเอ้ยทำไมล่ะก็ในเมื่อบอกยิ่งยุบยิ่งโตจะต้องกลัวอะไรการยุบพรรคก็ไม่เห็นต้องดิ้นรนเลยก็ต้องบอกก่อนนะครับว่าวันนี้นะครับคนที่คิดแบบนี้แสดงว่าเป็นคนที่ก้มหัวให้กับอำนาจทุกอำนาจหรือเปล่าเป็นคนที่สิ้นคิดหรือเปล่าเพราะอะไรครับเพราะวันนี้สิ่งที่พรรคก้าวไกลทำนะครับไม่ได้ใช่แค่การที่จะต้องบอกว่าวันนี้ ไม่ยอมก้มหัวให้กับผู้มีอำนาจไม่ยอมก้มหัวให้กับสิ่งที่ไม่ถูกต้องใช่หรือเปล่าวันนี้ก็ต้องบอกว่าวันนี้สิ่งที่ก้าวไกลทำก็คือพยายามให้เห็นว่าวันนี้ถ้าเราปกครองกันด้วยกฎหมายนะว่ากันตามกฎหมายถ้าเกิดว่านะครับทำผิดกฎหมายแล้วยุบพรรคก็ไปอย่างแต่ถ้านะครับไม่ได้ทำผิดกฎหมายแล้วโดนยุบพรรคจากผู้มีอำนาจเป็นคนสั่งว่ายังไงก็ต้องยุบตั้งเป้าไว้ยังไงก็ต้องยุบแล้วไม่ยอมต่อสู้เพราะรู้ว่าตัวเองจะถูกยุบแล้วยอมเท่ากับวันนี้เรายอมก้มหัวให้กับผู้มีอำนาจในยอมก้มหัวให้กับคนที่ต้องการแบบนั้นใช่หรือเปล่าวันนี้นะครับ พรรคก้าวไกลกำลังต่อสู้และทำให้ประชาชนเห็นว่าวันนี้ไม่ยอมก้มหัวให้กับคนที่มีอำนาจสั่งการโดยต่อสู้กันในขบวนการของกฎหมายเพราะฉะนั้นคนที่บอกนะครับว่าวันนี้พรรคก้าวไกลถ้าบอกว่ายิ่งยบยิ่งโตแล้วจะต้องเดือดร้อนอะไรผมว่าไอ้คนคนนี้คือคนที่ขี้ขลาดครับคนที่ยอมก้มหัวให้กับอำนาจเงินให้กับอำนาจนะครับของคนอื่นโดยไม่คิดจะลุกขึ้นต่อสู้นะครับยอมเป็นทาสรับใช้หรือพูดง่ายๆเป็นขี้ข้านะครับพวกคนมีอำนาจเท่านั้นหรือเปล่าครับ เปิด4ประเด็นนะครับความเห็นศาสตราจารย์สุรพลนิติไกรพจน์ยื่นนะครับบันทึกถ้อยคำยืนยันข้อเท็จจริงกรณียุบพรรคก้าวไกลชี้ชัดไม่ควรยุบเพราะการกระทำไม่เข้าข่ายล้มล้างการปกครองศาสตราจารย์นะครับสุรพลนิติไกรพจน์ศาสตราจารย์ทางด้านกฎหมายมหาชนนายกมหาวิทยาลัยธรรม นายกนะครับสภามหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ และที่ปรึกษากฎหมายของคณะกรรมการการเลือกตั้งหรือว่ากกต.นะครับยื่นเอกสารบันทึกถ้อยคำยืนยันข้อเท็จจริงแก่ศาลรัฐธรรมนูญกรณีการยุบพรรคก้าวไกลซึ่งนะครับพรรคก้าวไกลนำมาเปิดเผยให้กับสาธารณชนก่อนที่จะมีการประชุมพิจารณาคดียุบพรรคอีกครั้งในวันที่ 17 กรกฎาคมนี้โดยเอกสารดังกล่าวมีจำนวนทั้งหมด 19 หน้าแบ่งเป็นความคิดเห็นต่อคำร้องกกต.ใน3ประเด็นและอีก1ประเด็นเป็นความ เห็นต่อศาลรัฐธรรมนูญ โดยใน3ความเห็นคำร้องของกกต.ประเด็นแรกเรื่องของการยุบพรรคก้าวไกลนะครับ ของกกต.ศาสตราจารย์สุรพลระบุว่ามติคำร้องยุบพรรคก้าวไกลของกกต.เนี่ยไม่ชอบด้วยกฎหมายเพราะไม่เป็นตามขั้นตอนตามที่กฎหมายกำหนดส่วนประเด็นนะครับการกระทำของพรรคก้าวไกลเป็นการล้มล้างการปกครองหรืออาจเป็นปรปักษ์ต่อการปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข นะครับศาสตราจารย์ สุรพลนะครับ ให้ความเห็นว่ามีหลายการกระทำที่ไม่ใช่การกระทำของพรรคเช่นการเข้าชื่อนะครับแก้ไขกฎหมายมาตรา 112 สสเพียงใช้อำนาจนิติบัญญัติเพื่อให้รัฐสภาพิจารณาแก้ไขกฎหมายเท่านั้นซึ่งเป็นแนวทางของรัฐธรรมนูญการที่นะขณะที่การสนองนโยบายการเสนอนโยบายหาเสียงแก้ไขมาตรา 112 ก็เพื่อจะแก้ไขนะปัญหาที่เกิดขึ้นในบ้านเมืองอย่างประนีประนอมยิ่งไปฝ่านั้นกกต.เคยยกคำร้องกรณีเสนอนโยบายหาเสียงแก้ไขมาตรา 112 ไปแล้วและไม่เคยมีคำสั่งให้พรรคก้าวไกลแก้ไขเปลี่ยนแปลงสั่งห้ามการเสนอนโยบายหาเสียงแก้ไขมาตรา 112 ส่วนกรณีนะครับสสพรรคก้าวไกลแสดงออกผ่านการรณรงค์และการปรากฏตัวในที่ชุมชนก็ไม่ใช่การกระทำของพรรคก้าวไกลแต่เป็นการใช้สิทธิเสรีภาพส่วนบุคคลไม่ขัดแย้งต่อกฎหมายและกรณีที่นายประกันให้ผู้ต้องหาในคดี 112 ไม่ใช่หมายความว่าจะเห็นด้วยหรือสนับสนุนการกระทำของผู้ต้องหาหรือการเป็นผู้ต้องหาในคดี 112 ก็เป็นสิ่งที่ผู้ถูกกล่าวหาต้องรับผิดชอบไม่ใช่พรรคการเมืองที่สังกัดต้องรับผิดชอบ และประเด็นศาลรัฐธรรมนูญควรพิจารณายุบพรรคก้าวไกลหรือไม่นะครับศาสตราจารย์สุรพลได้ให้ความเห็นว่าการใช้มาตรการในการยุบพรรคต้องใช้อย่างระมัดระวังไม่เช่นนั้นอาจจะนำไปสู่การทำลายระบอบประชาธิปไตยอาจจะส่งผลร้ายนะครับในอนาคตทำลายดุลยภาพทางการเมืองระหว่างฝ่ายค้านนะครับและรัฐบาลอาจนำไปสู่ระบบเผด็จการรัฐสภาฉะนั้นการยุบพรรคการเมืองต้องถูกใช้ในกรณีที่มีการแสดงออกชัดเจนว่าต้องการเปลี่ยนแปลงด้วยความรุนแรงและมีเหตุผลนะครับอย่างหนักแน่นว่าไม่มีทางอื่นนอกจากการยุบพรรคแต่การกระทำของพรรคก้าวไกลเป็นการใช้อำนาจหน้าที่สิทธิเสรีภาพตามรัฐธรรมนูญเป็นวิสัยปกติอยู่ในวิถีรัฐธรรมนูญซึ่งไม่เป็นเหตุแห่งการยุบพรรค นอกจากนี้ศาสตราจารย์สุรพลยังเสนอความเห็นเพิ่มเติมต่อตุลาการศาลรัฐธรรมนูญด้วยว่าการพยายามแก้ไขปัญหาทางการเมืองที่ซับซ้อนด้วยการยุบพรรคการเมืองที่เป็นปรปักษ์ถูกใช้มาแล้วหลายครั้งแต่ไม่เคยทำให้เกิดการทางออกที่ช่วยคลี่คลายวิกฤตทางการเมืองแต่กลับสร้างความโกรธแค้นชิงชังทางการเมืองยิ่งทำให้สถานการณ์การเมืองนะครับที่เลวร้ายอยู่แล้วทวีความรุนแรงยิ่งขึ้นจึงกราบเรียนตุลาการศาลรัฐธรรมนูญด้วยความเคารพได้กรุณาใช้มโนธรรมความรักและความห่วงใยในประเทศชาติในการวินิจฉัยในคดีนี้ทั้งที่การประชุมนะครับพิจารณาคดียุบพรรคก้าวไกลในวันที่ 17 กรกฎาคมนี้ ทั้งนี้นะครับการประชุมพิจารณาคดียุบพรรคก้าวไกลในวันที่ 17 กรกฎาคมนี้ศาลรัฐธรรมนูญจะเปิดให้ไต่สวนตามที่พรรคก้าวไกลได้ยื่นคำร้องก่อนเอาไว้นี้หรือไม่ศาสตราจารย์พิชัยระบุว่าหากศาลรัฐธรรมนูญเห็นว่าคำให้การของพยานที่ยื่นไปแล้วนั้นพอก็ไม่ต้องเปิดการไต่สวนนัดคำอ่านวินิจฉัยได้เลยแต่หากจะต้องการซักถามและซักค้านก็จะเปิดให้การไต่สวนแต่ส่วนตัวมองว่าศาลรัฐธรรมนูญนั้นไม่ชอบการไต่สวนแต่อาจจะนำการให้การหลักฐานมาพิจารณาโดยที่ไม่ต้องเปิดการไต่สวนเพราะอย่างที่บอกครับเปิดการไต่สวนเนี่ยมันจะการโต้ไปการโต้มาวันนี้ศาลรัฐธรรมนูญต้องการใช้นะครับดุลยพินิจหรือคำวินิจฉัยของตัวเองนะครับจัดการเลยทั้งหมดอันนี้แหละครับคือสิ่งที่ผมบอกได้เลยครับประชาชนอย่างผมนะครับก็ไม่เห็นด้วยกับการทำแบบนี้เพราะนะครับแน่นอนครับว่าการที่จะโดนตัดสิทธิ์หรือโดนการยุบพรรคต้องให้มีการไต่สวนโต้กันไปโต้กันมาวันนี้คนประชาชนที่ทำความผิดศาลอื่นๆยังให้โอกาสในการโต้แย้งในหาพยานหลักฐานมาต่อสู้แล้วนี่นะครับการยุบพรรคจะไม่มีเลยหรือฝากเอาไว้ครับจากใจประชาชนคนหนึ่งครับมีอะไรอัปเดตมีอะไรเคลื่อนไหวมีอะไรคืบหน้าอยากอัปเดตให้ฟังครับ